เพื่อนๆคนไหนที่สนใจ skin Minecraft เก๋ๆ สนใจปกคลิปสนใจปก channel หรืออื่นๆ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage K Model.K แล้วเราไปดูคลิปกันเลยว่าจะเป็นไงอีอีอุอีงุนิงุเนี่ยอุ๊ยวันนี้เป็น Minecraft Let's Play นะคะ แต่ว่า เราจะมาสอนวิธีการ แบบเล่น Minecraft เวอร์ชันของในคอมอ่ะ แต่เป็น beta นะคะ แบบง่ายมากนะคะ แต่ว่าเราจะต้องใช้เป็นเจ้าตัว blocklauncher เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวให้ลิงก์โหลด blocklauncher ไว้นะคะ ก็กดตรงกุญแจนี่เลยนะคะ ลูกกุญแจแล้วก็กดเนี่ยค่ะ Launcher Option นะคะ วงเล็บ Restart Requeue อะไรไม่รู้นะคะ เข้าไปแล้วก็ลงมานะคะ คือหาคำว่า Use Desktop จี ยู ไอ ค่ะ ก็ออนเลย แล้วก็เราก็ออกมาเลยนะคะ อืมอ่ะนี่ได้แล้วนะคะ ตรงนี้จะยังกดไม่ได้นะคะ เป็นแบบเบต้านะคะ ออปชันก็เหมือนปกติอยู่
หมวยกินข้าวข้าวหมกไก่ทอดเฮ้ยข้าวมันไก่ทอดไหม
แต่ว่าจะมี
พอป้อนเฮ้ยแม่แม่ก็กินเลยแม่บอกเขาเหรอ
แล้วก็ตรงนี้
โอ้ย
เข้าเพย์ใช่ไหมคะ
โอ้ยกอดแก้มเขาเก่ง
แรม แรมก็ยังไม่ได้นะคะ ของ Include
เป็นลูกชายที่แบบ
เฟนก็แอปมันเป็นเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละ ใช่ แต่ว่ามันจะต้องใช้เป็น
เก่งไง
ต้องใช้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ Minecraft อะไรไม่รู้นะคะก็
น้องโมขา
แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ยัง
กวาดได้หมดลูกเงินน่ะ
ต้อง ต้องเป็นของ Minecraft พี อี นะคะ เซิร์ฟเวอร์เนี่ยต้อง Minecraft พี อี ยังใช้คำสั่งไม่ได้นะ
มันออกน้ำน้ำมะเขือเทศเหรอ
นี่ดู
เอาไวน์ไวน์ออกใช่ไหม
มันจะเป็นอย่างเงี้ยอืม
อ้าวนั่นมันพระเอกนี่
นี่ นะ ประมาณนี้ก็
เราพระเอกมาได้ไงวะงง
เราจะลองเข้าเซิร์ฟเวอร์ให้ดู
ไอ้นี่ต้มต้มต้ม
ใช้คำสั่งย้ำไม่ได้นะคะ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์เป็นของ
ไม่จ๋านี่
Minecraft พี อี อยู่นี่ก็เป็นอย่างนี้นะ
เขากินไก่เหรอ
เซิร์ฟเวอร์ใช้แค่ Minecraft พี
อ่าเดี๋ยวก็ มีข้าวมันไก่ทอดเดี๋ยวให้กินนะ
อีนะคะ
สีเหลืองนี่แม่กินแล้ว นี่จะกินกับแม่ดิ
เนี่ยก็ปกติเลยนะ
ไม่เราเรา
โอเคก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แค่นี้เองนะคะ
กินกับแม่